อ่าโอเคครับ วันนี้ครูขอเริ่มที่ หน้า ยี่สิบเจ็ด นะครับเด็กๆ ยี่สิบเจ็ด เป็นอ่าการ หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรนะครับเนี่ยครูจะเริ่มจาก เป็นตัวอย่างในหน้า ยี่สิบเจ็ด เลยเพื่อเป็นการทบทวนก่อนนะครับ อันดับแรกเนาะฟังก์ชันนะครับ เราต้องมาดูฟังก์ชันของเราก่อนนะครับ ฟังก์ชัน f(x) ของเรานะครับ ก็คือ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองเนาะ ที่นี่เห็นไหมครับ เห็นเนาะอ่ะ ครูจะใช้วิธีการก็คือกระจายก่อนนะครับ กระจายก็จะเป็น x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ f(x) ของครูถูกไหมครับ อ่ากระจายโดยใช้กำลังสองสมบูรณ์นะครับ f prime x ครับก็คืออนุพันธ์อันดับหนึ่งเนาะ หรือสิ่งที่เรากำลังจะหาก็คือ d by dx ของฟังก์ชัน x กำลังสองบวก สอง x บวกหนึ่งนั่นเองอ่านะครับ f prime x คือหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ diff เร็วๆครับ diff x กำลังสองได้ สอง x diff สอง x ได้ สอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูได้ก็คือ f prime x นะครับ เท่ากับ สอง x บวกสอง ครับ หน้าตาของ f prime x หรืออนุพันธ์อันดับหนึ่งของฟังก์ชัน f(x) นะครับ เป็นฟังก์ชันเนาะอ่าเป็นฟังก์ชัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือ f prime x ครับ แต่สิ่งที่โจทย์ถามหาอีกอันหนึ่งก็คือ f prime ที่สองครับ f prime ที่สองคืออะไร ก็คือแทนที่สองลงไปใน x ถูกไหมครับ ก็คือสองคูณกับสอง บวกสองครับ จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหกนั่นเองครับนี่เอง ง่ายๆนะครับ ทันไหมครับ ทางบ้านมีคนเรียนอยู่ทั้งหมดกี่คนเลย ถ้าถ้าไม่ทันบอกครูนะครับ อ่า ต่อมาครับไปที่ข้อ B ครับ อ่าข้อ B ฟังก์ชันของเราเริ่มหน้าตาแปลกๆนะครับ เริ่มหน้าตาแปลกๆ มีฟังก์ชันมี absolute แล้วนะครับอ่ะ อย่างที่ครูเกริ่นกับพวกเราตอนที่เราเรียนเรื่องลิมิตของฟังก์ชันเขาบอกว่าลิมิตเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันช่วงนะครับ ฟังก์ชันที่เป็นช่วงแบบแฝงด้วย เหมือนรวบหน้าตาสองหน้าตาไว้ที่รูปร่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการจัดการกับฟังก์ชันที่อยู่ในรูป absolute ก็คือต้องแตก absolute ออกมาครับ x คูณกับ fx เนาะ นั่นหมายความว่ามันจะต้องถูกแยกออกมาเป็นสองส่วนครับ แสดงว่า fx ตัวนี้หรอก จะต้องแฝงครับ แฝงไปด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะอ่ะตัว x ตัวเดิมครับ ยังไม่ยุ่งกับมันเนาะ x นะครับ x อ่าส่วนถ้า x นะครับ x fx ตัวนี้นะครับ จะมีค่าเป็นลบ x ครับ เมื่อ x ตัวนี้น้อยกว่าศูนย์ครับ และจะมีค่าเป็น x เมื่อ x ตัวนี้ครับมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ครับสังเกตครับตัว fx ครับมันกลายร่างได้สองแบบครับ มันกลายร่างเป็นลบ x เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ครับและมันกลายร่างเป็น x เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ เห็นไหมครับมันเป็นฟังก์ชันแฝงแบบ ฟังก์ชันช่วงแบบแฝงนะครับเพราะฉะนั้นครับจริงๆแล้วฟังก์ชัน fx นะครับซึ่งเท่ากับ x คูณกับ fx ตัวนี้ครับ แปลงร่างได้เป็นสองส่วนครับส่วนแรกก็คือลบ x กำลังสองครับเมื่อ x ตัวนี้น้อยกว่าศูนย์และเท่ากับ x กำลังสองเมื่อ x ตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ครับ อ่า อ่า สิ่งที่โจทย์ต้องการครับ f prime x ครับก็คือหาอนุพันธ์อันดับหนึ่งถูกไหมครับ หาอนุพันธ์อันดับหนึ่งของฟังก์ชันนี้มันก็จะแบ่งได้เป็นสองส่วนครับส่วนแรกก็คือ diff ฟังก์ชันข้างบนครับ diff ลบ x กำลังสองเมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ครับได้อะไรครับ diff ลบ x กำลังสองได้ เออได้ลบ สอง เอ็กซ์ ถูกไหมครับตัวนี้ก็คือกรณีที่ x ของเราน้อยกว่าศูนย์ครับ อ่า เราก็จะได้ฟังก์ชันสีเขียวมาครับ ต่อมาครับถ้าเรา diff ฟังก์ชันสีชมพูครับในกรณีที่ x ของเรามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ diff สอง diff x กำลังสองก็จะได้ สอง เอ็กซ์ ถูกไหมครับเมื่อ x ตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อสอบหรืออะไรก็ตามครับถ้าเราเจอฟังก์ชัน absolute จะต้องแตกรูปของมันออกมาเป็นช่วงก่อนนะครับ โจทย์ถามหาอะไรครับ โจทย์ถามหาว่า f prime ที่ลบสองนะครับบวกกับ f prime ที่สามจะเป็นเท่าไหร่ครับ เรามาดู f prime ที่ลบสองครับ f prime ที่ลบสองดูลบสองตัวนี้ ลบสองตัวนี้เป็นค่าอ่าเมื่อเทียบกับศูนย์ค่าของมันน้อยกว่าศูนย์ถูกไหมครับแสดงว่าเราต้องใช้ฟังก์ชันสีเขียวหรือสีชมพูครับ เขียวเนาะอ่าเราต้องใช้ฟังก์ชันสีเขียวนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องหน้าตาออกมาเป็นสีเขียวนะครับส่วน f prime ที่สามก็จะใช้สีชมพูเพราะว่าสามตัวนี้มันมากกว่าศูนย์นะครับอ่ะแทนค่าลงไปเลยครับตัวแรกครับ ลบสองคูณกับลบสองถูกไหมครับนะสังเกตครับครูแค่เปลี่ยน x ให้เป็นลบสองเนาะ ครับ เช่นเดียวกันครับ f prime ที่สามครับ f prime ที่สามครูก็ต้องเปลี่ยน x ให้เป็นสามถูกไหมครับ แค่นี้เองครับ เลือกฟังก์ชันให้ถูกครับ เลือกฟังก์ชันให้ถูกว่าเราควรจะแทนไว้ที่ไหนนะครับอ่า ก็จะได้ผลลัพธ์นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสี่บวกหกก็คือสิบถูกไหมครับเสร็จละแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเนาะอ่ะลองทำข้อต่อไปดูครับ ลองทำเองนะครับ เดี๋ยวเฉลย เอ้ยเมื่อกี้จดทันไหมครับ ทางบ้านเงียบหมดเลยอะ ทางบ้านยังตื่นอยู่ไหมครับ
ตื่นครับ
ไม่จะบอกว่าไอ้พวกมันแกงครัวเสียงโคตรดังเลย น้อยกว่าศูนย์มันคือ x น้อยกว่าสามถูกไหมครับมันก็จะได้ฟังก์ชันนี้ครับ รวบลบออกมาข้างนอกเนาะในขณะที่นะครับ x ที่มากกว่าหรือเท่ากับสามนะครับก็จะได้ฟังก์ชันนี้ออกมาครับ สรุปแล้ว f(x) หน้าตา แบบนี้ครับ อ่า เพราะฉะนั้นพอครูหาอนุพันธ์อันดับหนึ่งครับก็คือ diff เนาะ diff ลบ x กำลังสองก็จะได้ลบ สอง x นะครับ diff บวกหกก็จะได้หกถูกไหมครับ อ่าก็จะได้รูปนี้ออกมาครับ นี่คือ f prime x แต่สิ่งที่โจทย์ถามหาคือ f prime ที่หนึ่งเนาะพอหา f prime ที่หนึ่งแสดงว่ามันอยู่ในช่วงไหนครับข้างบนหรือข้างล่าง ข้างบนหรือข้างล่าง ข้างบนครับมันถามมาข้างบนนี้เห็นไหม x น้อยกว่าสามครับหนึ่งตัวนี้มันน้อยกว่าสามครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกฟังก์ชันข้างบนครับ ครูก็เลยต้องเลือกเอาหนึ่งไปแทนในฟังก์ชันข้างบนครับก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสี่ครับ
ครูบอมคะหนูมีคำถาม
ครับผม
หนูอยากรู้ว่าถ้าเรา diff ตั้งแต่ ตั้งแต่ลบ วงเล็บ x ลบสามทั้งหมดกำลังสองอะค่ะได้ไหมคะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับหนูใช้กฎลูกโซ่เหรอ
ไม่รู้แต่แต่แต่หนูหนู diff หนู diff ตั้งแต่บรรทัดก่อนที่จะมากระจายเป็นลบ x กำลังสองบวกหก x ลบเก้าอะค่ะหนู diff
ตรงไหนอะตรงเนี้ยเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าหนูดิฟแล้วได้อะไร
ได้ลบสองคูณกับ x ลบสามอะค่ะ
อ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ได้สองได้ไข่
มันได้คำตอบเหมือนกันไหม
ได้เหมือนกันได้สี่เหมือนกันค่ะ
เออ เออได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอ่าปกติพอดีฟังก์ชันเนี้ย ไอตัวไส้ที่มันอยู่ข้างในนะครับสิ่งที่หนูกำลังทำอยู่มันเรียกว่ากฎลูกโซ่ซึ่งเราจะได้เรียนในวันนี้เนาะ แต่เผอิญว่าข้างในไส้ของมันเนี่ยมันเป็นพหุนามดีกรีหนึ่งมันก็คือจริงๆแล้วมันต้อง diff x ลบสามอีกรอบหนึ่งแต่ diff x ลบสามมันได้อะไรครับ มันได้หนึ่งถูกไหมเออซึ่งหนึ่งคูณอะไรก็ตามมันก็จะได้ของเดิมครับ นึกออกไหมครับ เออ มันก็เลยค่าของมันก็เลยไม่เปลี่ยนครับ
ค่ะ
แต่ว่าหนูใช้ได้นะครับ แต่ถ้าข้างในมันเป็น x กำลังสองลบสาม มันจะไม่เหมือนเดิมละนะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเนาะ ได้คำตอบตรงกันเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้คำตอบตรงกันไหมครับ ตรงไหม ได้สี่เหมือนกันไหมครับ ออมสิน
ตรงค่ะ
โอเค อ่ะ ข้อ D dog ลองไปทำเองนะครับ ข้อ D dog จำเป็นที่จะต้องอาศัยความรู้เรื่องฟังก์ชันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวครูจะเฉลยในห้องวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้ามีคนทำนะครับ